ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวมื้ออื่นไปเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ก็สีเก่านี่
กระดุมสิอัดอีหยังบ่มี
โอ้ย ฮักกระดุมโอ้ย
คักเนาะ
ตัวนั้นเด้ ชอบมึงดู ตัวนี้ก็บ่มีกัน บ่ได้อีซี ตัวนี้มี ตัวนี้ กระดุม
กระดุม อย่าออเดอร์กาวมันน่ะ มื้ออื่นไปเปลี่ยน
มันเป็นจำเป็นที่สิบที่สิบหมดแล้วเนาะ
เออ ที่ส่งมีกระดุม มึงเบิ่งได้สี
แล้วตัวหมอหมากก็บ่มีกระดุม นุ่งเลือดตัวนี้
อื่นไปเปลี่ยนใหม่มื้ออื่นนะ
ให้ตัวนั้นมาดู
มีกระดุม
มันอยากไงตัวนี้
ชบเบิ่งก่อน ชบเบิ่งก่อน
ไง
เออนะ ชบเบิ่งดู
ชบลง
ใหญ่อยู่แล้วเออ
เขาเปลี่ยนใหม่ก็ท้องอ่ะ
โอ้ย
นี่แหละ
ชอบแต่ขาเดียวกับพ่อโลด
เพิ่นบ่มัก เพิ่นมักรุ่นหัดทิ้ง สะดุดว่าได้ไปเปลี่ยนให้ เปลี่ยนใหม่บ่นี่ แต่
พอดีแล้วมันบ่มี
เอา
นี่ไงขาเด็บ
ได้ เอาตัวนั้น
เบอร์เท่าไหร่น่ะ
ขาเด็บเด็บวี เด็บเท่าไหร่บ่ติ
ขาเด็บ
เฮาน่ะคันใส่ขาใหญ่มันบ่คือ
ยังบ่ตักไม่ทราบนะ
พอ พอ พอ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคน บ่ได้เข้ามาสวนแต่เฮิงนะพี่น้อง เข้ามาพอมึงดูหมากพร้าว เป็นห่วงอยู่พี่น้อง มึงดูผู้ใหญ่บ่ล่ะ หมากพร้าวไฟ หมากพร้าวเตี้ยได้นี่ มันในต้นนะ มีสองต้น เดี๋ยวต้นหนึ่งพี่น้อง สามต้นเลย เดี๋ยวต้นหนึ่งเนี่ย ได้ปลูกไกลแต่เฮือน ปลูกใกล้ๆเฮือน ข้างห้องน้ำนี่พี่น้องนี่ ถืกน้ำตลอด สุ่มตลอด จักหน่อยก็ได้กินเลยนี่ ข้างนี่ก็มี เออ โอ้ มีเบิดสุข้างพี่น้อง อ้อมต้นเลย คักๆ ขุดหัวข่า สิไปใส่อัน อบแต่ไก่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ น้ำมนต์เปิดร้านแต่เช้ามื้อนี้ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครู เอาเหล้าออกแล้วแป้นจากป่างอยู่พี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่พามเราเก็บกวาดเมื่อวานนี่ อาจารย์เขาเจ้ามาแล้วบ่ มื้อนี้วันครู ปกติเขาจะจัดวันที่ 7 เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าเลื่อนมาเป็นวันที่ มื้อสุดท้ายของอันอาทิตย์วันศุกร์ ในหน้าบ้านที่กว้างขวางบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเราออกไปแล้วกว้างคักเด้บัดนี้ คักๆ รอแต่สร้างบ้านเท่านั้นบาดนี้ รอแต่สร้างให้มันเสร็จมันแล้วเท่านั้น เบิ่งร้านขายของก่อนพี่น้อง โอ้ กางเต็นท์ขึ้นอย่างดีเด้อ สวัสดีจ้ะเพื่อน โอ้ มีเต็นท์อีกพี่น้อง ป้าโถ สมาสวยงามแท้นี่ นึ่งลูกชิ้นพี่น้อง มื้อนี้วันครู เอาไผมาฝากของขวัญไว้นี่ ฮะ นักเรียนกำลังเริ่มมา มื้อนี้เขามาแต่เช้าพี่น้อง มึงไปเอาหยังมากินเนี่ย
ขนม
มันคือบ่เอาเป๊ปซี่มานำซั่นน่ะ ທຶນນະໝູນໄປໝູນມາພີ່น้องเอ้ย หมุนสับกันไปหมุนสับกันมาอยู่ เงิน 2,000 กว่าบาทนะ 2-3,000 กว่าบาท ขวดน้ำจิ้มเด้อพี่น้องนะ บ่แม่นขวดหยังไดนะ บ่ได้เสียบใส่ไม้เลยพี่น้อง มีแต่ให้เขาอันจิ้มๆ ใส่ถุงเอา อันนี้ขอบเส้นนี่ เส้นเขาเจ้าสิเตะบานพี่น้อง บ่แฮงนะพี่น้อง บัดลูกบักบานมาทางนี้ ฮ้านสิได้เพิง สามลูก สามลูก 20 บาท มื้อไปบุญส่งเฮือนะพี่น้อง เฮาไปซื้ออยู่งานบุญส่งเฮือนะ สามลูก สามลูก 40 บาท เพราะว่าเขาเจ้าทีเงินต่ำเด้อยู่งานบุญ ผู้นึ่งข้าวก็นึ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดครูอาจารย์ก็จะไปซื้อของมาเฮ็ดกินมื้อนี้ เฮ้อ เออ เฮ้ย เพิ่นบ่จอดเนาะ แม่บักดำพี่น้อง เฮ้ย ขายดีอยู่บ่พี่ อู้เนาะ แม่ค้า แม่ค้าสิแปลงร่างบ่ เฮาก็มาหาเปลี่ยนเครื่องก่อนพี่น้อง เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของก่อน เมื่อยบ่เด้ เมื่อยบ่เด้ ส่ำนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง